ส่วนเกษตรกรสองสามีภรรยาชาวตำบลทุ่งว่าอำเภอเมืองสงขลาก็ชอบปลูกพืชผักอายุสั้นๆขายนะคะ อย่างถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาค่ะ เพราะว่าเก็บผลผลิตขายได้ในช่วงเวลา สามสิบ วันนะคะ และโรคแมลงรบกวนน้อยด้วย และในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจค่ะ ก็จะได้ผลผลิตที่เก็บขายเนี่ยส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าและขายได้ในราคาดีค่ะ ต่อให้พืชผักชนิดไหนที่เขาว่ากันว่าขายได้ราคาดียังไง แต่สำหรับนายประภาสและนางอุบลรัตน์แก้วมุก สองสามีภรรยา เกษตรกรอยู่ที่ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ก็ยังยึดมั่นกับการปลูกผักขายมาตลอด แต่จะเน้นการปลูกพืชอายุสั้นๆ อย่างเช่นถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวา เพราะว่าปลูกเพียงแค่ประมาณ สามสิบ วัน ก็จะติดดอกออกผลจนเก็บขายได้แล้วค่ะ แถมยังไม่ค่อยมีโรคและแมลงรบกวนด้วยส่วนเรื่องการตลาดช่วงนี้ก็ถือว่าดีหน่อยละค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลกินเจ ทำให้แม่ค้าพ่อค้ารับซื้อผลผลิตไว้ทั้งหมด แถมเข้าไปขนแตงกวาขึ้นรถเองด้วยค่ะ ซึ่งในรอบนี้ปลูกแตงกวาไว้สองไร่ และเก็บผลผลิตขายมาแล้วประมาณ สิบ วันค่ะ โดยจะช่วยกันเก็บผลผลิตในช่วงเช้า แล้วก็นำผลผลิตกลับไปล้างทำความสะอาดอยู่ที่บ้าน คัดคุณภาพผลผลิตก่อนบรรจุใส่ถุง ถุงละ สิบ กิโลกรัม และแต่ละวันก็จะเก็บผลผลิตได้ประมาณ สองร้อย กิโลกรัมค่ะ
จะได้วันหนึ่งประมาณสองร้อยโลกับผมช่วงนี้มันลดลงเลยครับมันไม่มากกับช่วงนี้อ่าได้ประมาณร้อยว่าโลครับ มันขึ้นลงกูลงในราคานะ เมื่อก่อนนั้นได้สิบสองบาทเอาขึ้นมาสิบเจ็ดเอาลงสิบห้าบาทนะครับผม มันพักไปนี่ก็ของตามตองตลาดกันครับมันไม่แน่นอน
วิธีการปลูกแตงกวาก็จะต้องเตรียมแปลงแล้วก็หว่านปุ๋ยคอก ทั้งมูลวัวแล้วก็มูลไก่รวมกับปุ๋ยเคมีอีกเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันกับดิน แล้วก็ยกร่องเป็นแถวตามแนวความยาวของพื้นที่ดิน พอลงเมล็ดก็คอยให้น้ำให้เพียงพอ จากนั้นก็รอเก็บผลผลิตได้เลยค่ะ โดยในแต่ละรุ่นจะเก็บผลผลิตขายได้ต่อเนื่องนานประมาณ ยี่สิบห้า วันค่ะ พี่ประภาสบอกว่าผักอายุสั้นปลูกได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีหลายชนิดให้เลือกปลูกด้วย ตัวไหนที่ปลูกไม่สำเร็จก็ลองเปลี่ยนไปปลูกตัวอื่นได้เหมือนกันนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็เก็บกินเก็บขายได้แล้วล่ะค่ะ